ดาราตบเท้าเชียร์ศึกแดงเดือดกลางกรุง ร่วมชมบิ๊กแมตช์ลิเวอร์พูล vs แมนยูไนเต็ดสุดมัน เรียกเสียงเฮสนั่นกลางกรุงไปเรียบร้อยสำหรับงาน MONOMAX ศึกแดงเดือด Watch Party ที่จัดขึ้นโดย MONOMAX แพลตฟอร์มหลักในการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและเอมิเรตส์เอฟเอคัพตลอด 6 ฤดูกาล พร้อมด้วยพันธมิตรอาทิ AIS LEO TOYOTA HONDA SAMSUNG WEBULL MAMA LINEMAN EURO เมืองไทยประกันภัย เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ทำไมต้องหัวเราะหัวเราะทำไมอ่ะ
ฮะ ก็ดูแล้วน่าจะสนุกนะครับ
หัวเราะในลำคอ
ครับ
เพราะว่ามาดูกันเนี่ย แม้ว่าจะไม่ได้ดูที่สนามแต่เรามาดูพร้อมๆกันทั้งแฟนผีแฟนหงส์เนี่ย
ครับ
ก็บรรยากาศก็น่าจะสนุกกว่าดูที่บ้านตัวเองหรือดูที่ร้านอาหารนะเพราะว่าดูที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่จะดูไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่อ่ะ ไม่ได้ดูบอลนะ
ทำไมฮะทำอะไร ทำอะไรดูไม่รู้เรื่อง
เพราะว่ามันมีสิ่งเร้าใจอย่างอื่น
คุยกัน
อ๋อ
ฮะ
คือไม่ได้ดูบอล
ใช่ครับ
อ่า
ดูบ้างดูบ้างไม่ดูบ้างอะไรแบบเนี้ยฮะ
ก็ตื่นเต้นดีนะ
ครับ
ครับ
ตื่นเต้นดูแบบ บรรยากาศมันคึกคักอ่ะเมื่อกี้ก่อนเดินขึ้นมาแล้วเห็นคน ทั้งห้างเลยมีแต่เสื้อลิเวอร์พูลกับแมนยู
อ่า ผมเห็นในเสื้อลิเวอร์พูลพี่
ฮะโอ้ยแมนยูก็
เห็นในเสื้อ
แมน
เยอะเนี่ย
ลิเวอร์พูล
ยูเยอะมาก
อ่า
ตากล้องนี่มีแต่แมนยูนะดูดีๆเห็นปะมีเสื้อปลอมเพียบเลย
เออใช่ ครับ
ก็คือสนุกตื่นเต้นแล้วดูมันคึกคักครับ
ครับ
ใช่เพราะว่าแมนยูเขาดีขึ้นมาลิเวอร์พูล drop ลงไปเขาก็มีลุ้นอะไรเงี้ยแมนยูก็มีลุ้นอยู่ก็แอบมีลุ้นอยู่เนี่ย
ครับ แม่พูดเอาใจฮะพี่บูฮะทำไมเขาฟังรู้ว่าเอาใจ
ก็แอบอยู่ก็แอบอยู่อะ
เขาก็พูดอย่างนี้ทุกปีอะพี่หอย
ครับผม
เขาพูดอย่างนี้ทุกปีอะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็พอจบแล้วก็จะหงอยๆนิดนึงอะไรเงี้ย
หงอยฮะหงอยแน่นอน
หอยบอกมีนิมิตใช่ไหมมีนิมิตใช่ไหม
นิมิตของผมใช่ไหมฮะอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อคืนนิมิตว่าเจอลูกนิมิต4ลูกแล้วมีม้าวิ่งวิ่งวนก็เลยคิดว่าแมนยูน่าจะชนะลิเวอร์พูล 4-0 โดยมอม้าตัวนั้นแม็กไว
ม้าตัวนั้นชื่อว่า
อืม
มงเข้า 4
ม้าแม็กไว
อ่า
ลูกเลย
ได้ลงเหรอ
แม็กไกวไม่น่าจะได้ลง
ได้ ไม่ได้ลงเหรอ
ช็อต feel ช็อต
ไม่น่าจะได้ลง
ว้า
feel
อันนาทีที่85
อ่า
วันนี้กิ๊บจังว่ามันแอบยากเหมือนกันเพราะว่า ลิเวอร์พูลเวลาแดงเดือดทีไรแอนฟิลด์เนี่ยกิ๊บจังว่ายากกว่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
ครับ
มันอาจจะด้วยความกดดันอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่ามันด้วยความที่มันเป็นศักดิ์ศรีเนาะแดงเดือดถ้าเราตัดในทุกสกอร์ที่เคยผ่านมา และเอาเฉพาะแค่ตอนนี้สมมติว่า restart ใหม่กันหมดเลย ไม่เคยเกิด 70 โทษทีนะคะ หรือว่า 30 อะไรเกิดขึ้นเลย แต่มันคือในแดงเดือดนัดเนี้ยกิ๊บจังว่าในแอนฟิลด์ค่อนข้างกดดันกับลิเวอร์พูลที่แพ้มา3นัดติด และถ้าเกิดว่าในนัดนี้เนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะพลาดเลย เพราะว่าถ้าพลาดเราจะเป็นนัดที่ 4 แต่ที่ยิ่งกว่านั้นคือการคาบ้าน ซึ่งมันน่ากลัวมาก แล้วก็ มันเกิดขึ้นไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นกิ๊บจะมองว่าความกดดันเนี่ย
ครับ
อยู่ในฝั่งของลิเวอร์พูลเต็มๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือกิ๊บจังก็ยังเชื่ออยู่ในใจว่าลิเวอร์พูลจะสามารถชนะแบบเฉือนๆได้ที่แปลว่าเฉือนจริงๆนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็น
จ้ะ
2-1 หรือว่า อ่ะ 1-0 ตื้อๆเลยก็ได้น่าจะประมาณนี้ค่ะ
นะครับ
พี่แจ็คกี้ว่าไงครับแจ็คกี้ลองวิเคราะห์แล้ว
เอาความรู้สึกส่วนตัวนะตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้จนแก่แล้วนะฮะ
ยัง
คือเอาอย่างเนี้ย
ยังยัง
คือ ดูแดงเดือดทีไรก็ต้องใช้คำว่าวิตกกังวลหายใจไม่ทั่วท้อง
อืม
คือศาสตร์ฟุตบอลอธิบายไม่ได้
ครับ
นี่คือแมตช์ที่อยู่นอกเหนือบทวิจารณ์
นอกเหนือสถิติ
อืม
มันมีนอกเหนือสถิติมันมีอะไรเกิดขึ้นได้ที่เราอย่างคาดไม่ถึงอย่างเช่น
ทั้งหมด
ครับ
7-0 ใช่ไหมใครคิดใช่ป่ะ
เปลี่ยนได้ไหมพี่เป็น
เนี่ย
5+2ก็ได้อะไรเงี้ย
เออ เออ
4+3ก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมมันเราก็ไม่คิดอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังคิดเหมือนเดิมว่าเหนื่อยไม่ง่ายเวลาเจอแมนยูนี่ไม่ง่าย
ฮะ
ค่ะ
ไม่ง่ายหรือไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
ครับ
คิดว่า ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเสมอ
อืม
น่าจะเสมอ
ก็มีความหวาดหวั่นอยู่
โอ้เหมือน
มีความหวาดหวั่นอยู่
ถึงแม้จะเป็นเจ้าบ้าน
ครับ
เพราะว่าวันที่2เท่าเนี่ยผมไปอยู่ในสนามไง
ก็ตาม
ครับ
แมนยูเขาเล่นดีมากเลยเล่นที่แอนฟิลด์ด้วย
เออ
แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยแบบเก็บทั้งสนามเลยแมนยูเล่นดีมากเพราะฉะนั้นเขาก็มีวิธีการที่จะ
ครับ เล่นดี
ค่ะ
ถ้าวันนั้นแม็กไกวไม่พลาดยิงเหินนะผมบอกเลย
สู้ ใช่ใช่
อืม
ก็ไม่ได้พูดอย่างนี้หรอกครับ
ใช่ก็ไม่ต้องเอามาลงอย่าลง
นั่นไงคุณเองนะคุณเองนะ
พี่ปอสูครับ
ก็ ลิเวอร์พูลนะฮะก็ การไม่มีอลิสซงเบเกอร์เนี่ยผมว่าก็อาจจะส่งผ
ครับ
ลในระดับหนึ่งเพราะว่าเราจะเห็นว่าไอ้7นัดแรกที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ที่ลิเวอร์พูลไม่เสียประตูนะครับ พ่อหมีเนี่ยเขาช่วยไว้เนี่ยเห็นเลยเนี่ย 3-4 ครั้งนะครับเกินด้วยบางทีเกินด้วยนะครับในขณะที่พอเป็นมามาดาชวิลลี่เนี่ย ความรู้สึกของนักฟุตบอลของแมนยูเนี่ยเวลาสมมุติเวลามีโอกาสยิงเวลาหลุดไปเนี่ยแล้วเจอหน้าอลิสซงเบเกอร์กับเจอหน้ามามาดาชวิลลี่เนี่ย
ครับ
ความรู้สึกมันจะแตกต่างกันนะครับตรงจุดนี้ก็อาจจะมาเอามาเป็นประโยชน์ได้แต่ถ้าดูคุณภาพดูมาตรฐานของผู้เล่นโดยรวมนะครับก็ลิเวอร์พูลยังถือว่าเหนือกว่า นะครับคือเซเนอร์ลัมเมนน่ะ ไม่เคยมีประสบการณ์กับเกมใหญ่ระดับนี้เลยแล้วก็เพิ่งขึ้นมาเล่นในฟุตบอลระดับสูงเมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่เองนะครับแล้วก็เกมเนี้ยถือว่ากดดันหนักเพราะว่าไปเยือนเกมใหญ่เลยแล้วไปเล่นที่แอนฟิลด์สิ่งที่โกมือใหม่อย่างลัมเมนต้องเจอเนี่ย
ครับ
แน่นอนนะฮะเดอะคอปเขาคงจะปั่นประสาทเขย่าขวัญผู้รักษาประตู ดาวรุ่งนะฮะ อายุน้อยเนี่ยเต็มที่แน่นอนนะฮะวันนี้คงแจกของชำร่วยให้นายทวารแมนยูกันเยอะฮะฮะ
ด้วย เช่น
ฮะ
เออ
ฮะแจกของชำร่วยฮะประหลัดขิกใส่ถ่านอะไรพวกนี้ครับฮะ
เอาคือจริงๆแล้วผมได้ฟังพี่บอบูวิเคราะห์ก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าเราน่าจะเสมอแต่ผมรู้สึกว่าความได้ใจของทีมตอนนี้มันมาแล้วไม่รู้ว่ามีคนชอบว่าเก่งแต่กับกูเก่งแต่กับกูอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ยังไงเราทุกครั้งที่เจอกันเราจะเก่งกับลิเวอร์พูลเสมอ
ครับ
วันนี้อาจจะมีขุกขุกขิกขิกได้
อ่า
อาจ จะได้นะมา
ฝากถึงงานวันนี้ใช่ไหมครับก็ อยากให้เด็กผีนะฮะส่งกำลังใจมาให้ทีมเยอะๆเพราะว่าวันนี้เป็นรองนะครับ และผมดูแล้วเนี่ยเป็นรองเยอะด้วยประมาณเสาไฟฟ้าหนึ่งเลย
โอ้ แสดงว่าเยอะ
เสาไฟฟ้าหนึ่งเลย
โอ้โห
เหรอ
แต่เพิ่งชนะมา
ใหญ่นะ
เออ
ไม่ใช่
เนี่ย
นั่นแหละเนี่ยเป็นรองเสาไฟฟ้าหนึ่งอ่ะเป็นรองหลายช่วงตัวเพราะฉะนั้นนะครับ
ไม่ใช่หรอคะ
แต่ได้ข่าวว่าเขาอยู่แมนยูทั้งประเทศนะ
เอา
คือด้วยความเป็นรองเนี่ยนะฮะวันนี้อย่างที่พี่แจ๊กกี้พูดบางทีบ่อยครั้งอย่างนี้พูดอย่างนี้ดีกว่าบ่อยครั้งที่ศึกแดงเดือดเนี่ยมันเหนือคำวิพากษ์วิจารณ์มันเหนือเหตุผล
ครับ
อะไรที่ไม่คาดฝันอะไรบ้าๆบอๆดราม่าเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าเราอ่ะไม่สามารถไปคาดเดาได้ว่ามันจะออกมาหน้าไหนนะครับแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าพูดถึงเรื่องของใจเนี่ยลิเวอร์พูลเขาดีกว่าตลอดเลยก็วันนี้อยากให้แฟนบอลของปีศาจแดงนะครับส่งกำลังใจให้กับทีมเยอะๆนะครับทีมให้นักเตะเนี่ยวิ่งสู้ฟัดให้ใจเขาสู้กับลิเวอร์พูลได้บ้างครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็คิดว่าจะเป็นเกมที่ น่าจะสนุกตื่นเต้นและก็เครียดทั้งสองฝั่ง
ครับ ครับ
กดดันนะ
กดดันลุ้นกันจนถึงช่วงทดเวลา
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นดูแบบ
ทดเวลาเลยเหรอ
ดูแล้วหายใจไม่ทั่วท้อง
สักกี่นาทีดีคะวันนี้
มันไม่น่าไปถึง7 ลูกหรอกพี่ว่าวัน
อ่า
นี้มันน่าจะแบบตื่นเต้นแล้วก็สนุกแล้วเครียด
ครับ
แต่ก็เป็นเกมที่มันสนุกไง หลายคนบอกว่าแดงเดือดไม่สนุกมาหลายปีแล้วใช่ไหมแต่ปีนี้ผมว่าเป็นบอลที่สนุกแน่นอน
ครับ
เดือด
ครับ
เดือดแน่นอน
เดือดกำลังจะบอกเลยค่ะว่าต้องขอบคุณโมโนแม็กซ์จริงๆที่ทำให้มีแมตช์แดงเดือดแบบยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการแบบนี้เกิดขึ้นที่ได้รวมแฟนบอล ทั่วทั้งทุกสารทิศเลยบางคนมาจากต่างจังหวัดนะแล้วก็มาอยู่ที่นี่ด้วยกันค่ะต้องขอบคุณโมโนแม็กซ์เลยนะคะที่ทำให้เกิดอีเวนท์ที่ดีๆแบบนี้ทำให้แฟนบอลไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนผีแล้วก็หรือว่าแฟนหงส์ได้มาอยู่ร่วมกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือเราทุกคนก็คือแฟนบอลที่รักในฟุตบอลเหมือนกันเราก็มาอยู่ด้วยกันแบบเป็นเพื่อนรักกันใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เป็นเพื่อนรักกันขอบคุณโมโนแม็กซ์ด้วยนะคะแล้วก็ผู้สนับสนุนที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ